สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอีหล่าน้อยพารวยนะคะ วันนี้จะมาขอโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋สวัสดีแม่น้อมค่ะ เดี๋ยวจะให้แม่น้อมเป็นคนขอนะคะ วันนี้โค้งสุดท้ายวันพระค่ะ ขอให้ได้สามตัวตรงๆ เด็ดๆ ปังๆ อ่า เดี๋ยวตามแม่น้อมไปเอาชุดไหว้แล้วก็เข้าไปไหว้ด้านในนะคะ ค่ะ มีน้ำเปล่าน้ำแดงพวงมาลัยธูปครบชุดเลย ค่ะ ลอตเตอรี่ก็ยังเหลือเด้อค่ะ อ่า จุดธูปก่อน บรรยากาศยามเย็นนะคะ ลูกค้าเพิ่นก็ยังหลั่งไหลมาไหว้ มื้อนี้วันพระเดี๋ยวคนก็จะมาเรื่อยๆ
อืมครับครับ
ปิงปองล้วงฟรีค่ะ ล้วงเอาเลย อ่า แม่เพิ่นสิขอแล้วนะคะ
วันนี้ก็มาขอโชคลาภ
ค่ะ พ่อมาจากไสคะ
ผมมาจากไอ้ศรีรัตน์ครับ
อ๋อ ศิรัตน์เนาะค่ะ
ครับ
ให้ได้โชคลาภเมื่อเด้อ
ครับ
ค่ะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำวิญญาณปากแดงแม่ฮันนี่สิงสารสาครสอนรักแม่เอ้ยมื้อนี้มาขอโชคลาภได้จ้ะแม่เด้อมื้อนี้วันพระวันที่สิบสองพระใหญ่เนาะขอโชคลาภตรงนี้ขอให้ปังปังเฮงๆรวยๆรอดอันนี้เดี๋ยวจะเอาอีกรอบนึงว่าแม่จังใดแม่สิมองลูกจังใด อ้าวตามอง เออ แม่มองลูกเนาะแม่เอ้ยมื้อนี้ขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะแม่เด้อมื้อนี้จังใดก็ขอขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงแม่ฮันนี่สิงสารสาครสอนรักให้แม่เอ้ย มื้อนี้จังใดจังใดก็ขอออดอ้อน ขอให้ได้สองตัวตรงๆตัวล่างขอให้แม่ฮันนี่สิงสารขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงแม่ฮันนี่สิงสารถ้าดวงวิญญาณแม่อยู่ตรงนี้ก็ขอให้รับรู้ด้วยว่าลูกคนนี้ขอโชคลาภขอให้ปังๆเฮงรวยเด้อแม่เด้อปังๆ ดอกไม้สวยๆงามนี่แหละอีหล่าอีหล่าพารวยเนี่ยลอยให้ ดอกดาวเรืองสวยๆงามๆ กะมื้อนี้กะสิขอ
ค่ะ
โชคลาภตรงไหนี่แหละเนาะไหแม่ฮันนี่สิงสาร วันนี้ก็จะขอโชคลาภตรงนี้นะคะแม่เอ้ยวันนี้ขอโชคลาภตรงนี้ขอให้เจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีโปรดโปรดทางเฮาขอคือเก่าตามเราเคยขอขอวันพระเนาะขอมื้อนี้ขอได้แต่สิ่งนี้
ค่ะ เดี๋ยวแม่น้อมเพิ่นสิเอาไปเอาดินแตะหน้าผากก่อนนะคะ เป็นเคล็ดลับ เป็นสูตรของเพิ่น อ่า เพิ่นพ่อก็ยืนเบิ่งให้กำลังใจนะคะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
นะคะเปิดเปิดดูนะคะ ขอได้แต่สิ่งดีปังๆเด้อเพิ่นมาใกล้มาไกลก็ขอให้สุขหายลูกหลานขอได้แต่สิ่งดีเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นด้วยนะคะ อ่าเดินไปที่เดิมนะคะอายเอ้ยมื้อนี้ขอขอโชคลาภน้ำกันเนาะขอได้แต่สิ่งดีๆขอให้ปังปังเฮงๆรวยๆวันนี้ขอโชคลาภของแม่ล่ะเอ้ยเป็นอย่างเนาะปู่คืออยากดูดบุหรี่เนาะมื้อนี้เอามาให้ปู่ดูดแหน่
ดูดบุหรี่ โอ้ยมื้อนี้ปู่อยากดูดบุหรี่เด้อ ปู่ดำเพิ่นอยากดูดบุหรี่ บุหรี่ เดี๋ยว อ่า เพิ่นสิเอา เอาไฟแช็กบ่คะ อ่า อ่า จุดแล้ว คือจั่งใดน้อมื้อนี้เพิ่นจะสูบยา อ่า มื้อนี้มาแปลกๆ งวดนี้คือสิได้โตเด็ดอยู่ดอกค่ะ ขอให้ได้สามโตตรงๆนะคะ ขอให้ร่ำรวยให้หมานๆนำกันเด้องวดนี้
ได้นะคะเลือกเอาเลยจ้ะพี่ได้นะ
อ่า เอาแล้ว อัศจรรย์มากเลยค่ะ อีหล่าน้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ นี่เป็นเทื่อแรกค่ะ อืม มื้อนี้เพิ่นมาแปลกนะคะ อ่า เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะ ค่ะ งวดนี้ขอปังๆ ขอสามโตตรงๆเด้อ ให้พี่น้องได้ถูกนำกันให้เขาซ่าเขาลือ ให้คนมาเต็มศาลแม่ฮันนี่นี่ล่ะ อ้าว บ่ขอหยังหลาย ขอให้ได้จับเงินแสนเงินหมื่นนำเขาเด้อแม่ฮันนี่
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าขององค์พระแม่ธรณีสิ่งที่สถิตตรงนี้ ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีอีสานเมื่อนี้ก็ได้ดูดยาเนาะเอามาทุกครั้งไม่เคยดูดหิวไม่เคยให้ดูดเลย ไม่เคยให้ปู่ดูดสักที วันนี้ก็เหมือนกัน อยากดูดหิวมาก แต่ว่าวันนี้ขอโชคลาภวันนี้ปู่จะให้ตรงตรงปังปังๆกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้ได้แต่สิ่งดีๆวันนี้ขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะจ๊ะวันนี้ปังปังนะคะวันนี้วันสุดท้าย วันพระขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีๆปู่เอ้ยให้สมความร่ำลือเด้อปู่เด้อเหตุจังไรก็ให้สมความร่ำลืออยากให้ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานโด่งดังให้จังไรก็ให้ปังปังรวยๆวันนี้จะขอโชคลาภ วันนี้จะเอื้อนเอ่ยเสียงขับร้องเพลงไหนก็ได้ขอให้เอื้อนให้ไหลขอได้แต่สิ่งดีๆมากเลย
ลุ้นนำกันนะคะ
ได้ยินเสียงแคน ดังร้อยรันอยู่จากแฟนฉัน มีคนเหงาใจบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นเขา คนบ้านเฮาฮักกันมันแก่น ดึงอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทนกล่อมใจ ไทยบ้าน เมื่อวานนี้กะนกพงศกรเพิ่นก็มาเนาะเพิ่นบ่เคยลืมแม่ฮันนี่ศรีสารสารแม่ฮันนี่ศรีสารของอาจารย์ศรีสุขก็เป็นสาวหมอลำเสียงพิณเสียงพิณแม่ฮันนี่ศรีสาร เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง วันน้ำมูล หากว่าจริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียน บ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไรรังดังชาวสวรรค์ ลอยร่องเรืองสุขเหลือสัญญาหักมัน บ่นึกว่าจะแปรผันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล ฮักบ่ทิ้งคอทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนหุ่น ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ คราวใครแม่มูลจำได้กับหน้าหนาว ทน น้องคนรอคอยข่าว ฝนลาเริ่มแล้วลมหนาวที่คงลืมสาว อุบลแล้ว น้อง
ตัวที่หนึ่งใกล้จะมาแล้วนะคะทุกคน เอาลุ้นลุ้นลุ้นตัวแรกจะเป็นตัวใด เรามาลุ้นด้วยกันนะ ขอเด็ดเด็ดปังๆเลยเด้อค่ะ งวดนี้
อาสาธุสาธุสาธุเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ลูกขอเด้อแม่เด้อขอจังใดก็ขอให้ได้แต่สิ่งดีเลขตัวไหนที่แม่จะยึดให้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเลขในใจของแม่ฮันนี่ศรีอีสานกับสาครสอนรักขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภด้วยซึ่งให้ตัวใดกับจังยื่นมือลงมายิบให้เด้อใครก็มองบ่เห็นแม่ฮันนี่ศรีอีสาน กับสาครสอนรักขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีเปิดที่เปิดทางให้ลูกด้วยซึ่งให้ตัวใดก็ให้ยิบออกมาเด้อแม่เด้อให้มันกระเด็นออกมาจากนี้ล่ะ
อ้าว มาลุ้นกันแล้ว นาทีระทึกใจค่ะ อ้าว จะได้ตัวใดลุ้นลุ้นลุ้น คุณพ่อเพิ่นก็อยู่ลุ้นนำได้นี่ อ้าว สิได้ตัวใดเนาะ ขอปังๆเด้อ
แม่เอ้ย น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องนั้นไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พ่อใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงโคตรครอง
ให้ชมบรรยากาศ
น้ำตาหล่นบนที่นอน เปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง
อ้าวไปใส่แล้วตัวแรก
เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้อง
เราไปตามหาตัวแรกกันนะครับ
เป็นอาจิน
เห็นบ้าลูก
เปิดให้ฟังปลอบใจห้ามมาไรรินริน
อ่า
ไฟพาวินเขาจัง
ได้ตัวไหน อ่า ขอบคุณครับ
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย
เลขเจ็ดค่ะ
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะคนสวยเขาให้หันเบื่อเกิดมาจนบ่มีบ้านเสือผู้สันสีรักบ่พี่มองมนคนสมสมความรักตัวเข้าให้จอยขอใจแล้วสั่งคนตัวเก่งบ่ไทยยันเก่งใจมันมันมี เจอคนเด่นคนดีคงลืมถึงจะลืมให้สงสารหน่อย
อ้าว ที่สอง
พี่จ้าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกลมั
เลขสี่อ่าขอบคุณคร บ ตกลงอีกแล้ว
ถึงตมนั่งทนเอาไว้
อ้าว
ถึงตมนั่งทนเอาไว้
เจ็ดสี่นะคะ
รักไผน้องก็บอกว่าบูชาจะเจ้าใจมันยังไหมรักแต่อายขอรักความจริงยิงใจเดียวบังเลยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวผีน้องขออยู่ที่เพื่อไว้แค่เขา
บักหลาน้อยเป็นคนเก็บให้เด้องวดนี้ทั้งสองโตเลย
วันนกลมแสนเศร้าอดทนมาด้วยศัตรูน้ำตาไหลในบอนมือ
นี่บักหลาน้อยคนนี้เป็นคนเก็บให้ ให้ได้โชคได้ลาภเด้อลูกเด้
น้องโอที่นอนแก้มอ่อนๆอกทั้งรักที
อ
จะเอากี่ตัวคะ
ขอสามตัวตรงๆค่ะ
คนมาเป็นปี พอหลงเจ้าเอิงอาอาอา
ตัวที่สามมาแล้วค่ะ ตัวที่สามกำลังสามมาแล้วค่ะ อ่า สมประตูหนีบมืออยู่ดอกเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อ้าว ได้มาแล้วนะคะ เจ็ดสี่เก้านะคะทุกคนอ้าว
ได้ตัวไหนเอ้ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เลขสามตัวนะคะ
ได้
เจ็ดสี่เก้าค่ะ วันนี้ขอวันพระนะคะอ่า
อ๋อเพราะว่าอัน
แม่เพิ่นขอเมื่อนี้
เพราะว่าขอเพื่อนวันผ่านะ
อ่า วันพระ
จ้าขอถ่ายอันถ่ายไอ้ได้ให้เขาติดตามน้องคนนี้ไง
ขอหวยนะคะ
จ้า
อ้าว
นะ
ขอบคุณนะคะ สามตัวตรงๆนะคะ
น้องอีหลาพารวยติดตามได้นะ
เจ็ดสี่เก้านะคะ อ่า เดี๋ยวเอาลง
จ้าจ้าจ้าใช่
เดี๋ยวเอาลงให้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม
ที่ว่าสี่สี่ประเด็นลงไปไงนี่แหละคนนี้แหละ
อ
เออเออ๋เออจ้า
อ ของพี่ชินบาร์เบอร์ใช่ไหมคะ อ่า
ไออีหลาพารวย
แกไอ้นี่อ๋อ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ งวดนี้เดี๋ยวขอให้ได้ตรงๆ อ่า เดี๋ยววันนี้มารอลุ้น ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ เจ็ดสี่เก้า ล้วงได้เลยนะคะ ล้วงเอาเลยค่ะ ขอเอาเลย
อืมจับแล้วครับ
ขอเลยนะคะ วันนี้วันพระก็ยังมีคนมาอยู่เด้อ อ้าว อ้าว เดี๋ยวหนูเอาฝาให้ อ่า วางได้เลยค่ะ ฮั่น มีโตเดียวกันละละโตนึง ค่ะ ถ่ายรูปได้นะคะ เอาวางถ่ายรูปได้เลยค่ะ เดี๋ยวลืม ค่ะ คุณแม่เพิ่นได้ตัวไหนเนาะ อ้าว ได้หนึ่งเก้าสาม โอเค เลขสวยอยู่ค่ะ ขอให้มันมาเด้อ วันนี้เดี๋ยววันนี้แม่จะไปเอาหลักกิโลขึ้นด้วยค่ะ เพราะว่าหลักกิโลที่แม่ฮันนี่เสียชีวิตนอนอยู่ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นวันนี้แหละค่ะ จะตั้งขึ้นแล้ว เลขหลักกิโลก็สองสองหก ค่ะ สองสองนี่ตามมาหลายงวดแล้ว บ่ซื้อ อ่า ใช่ บ่ซื้อย่านออก ค่ะ อ่า เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ ปึ๊บ นี่ เอาชัดๆเลยค่ะ เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะ ไปตีกันเอาเด้อ เจ็ดสี่เก้า คันซีตีเป็นหนึ่งสี่หกก็ได้ หรือเจ็ดสี่หก อ่า ตีกันเอาเด้อค่ะ หนูไม่อยากแปลให้เด้อ เลขมันสิเคลื่อน อ่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว ลอตเตอรี่ก็ยังเหลือนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย
ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ใช่ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยนเร็ว
ตรงนี้แหละ จ้ะ
เอาให้บักหลาน้อยยิบนะ บักหลาน้อยนะ ล่วงหายละบอ
ได้ ได้ได้
วันนี้ขอเร็วกว่าทุกวันเด้อ ขอเร็วกว่าทุกงวด หกโมงยี่สิบนาที
ก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ มื้อนี้ก็ห้อยดอกไม้ให้เพิ่นแล้วงามๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ อ่า ลูกปิงปองได้แล้ว บัดนี้เราจะไปเบิ่งธูปเลขกันนะคะ ว่าได้ตัวไหน ธูปเลขแม่น้อมไปจุดฝั่งโน้นนะคะ ไปจุดฝั่งศาลาที่มีหลักกิโลนอนอยู่ แล้ววันนี้จะเอาขึ้นแล้ว แต่จะเอาหลักกิโลขึ้นแล้วเด้อวันนี้ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูจะได้ตัวไหน สามตัวตรงๆ ขอเอา ก็ต้องให้ได้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่น้อมไปขอหลักกิโลมาแล้วนะ โอ
โอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ยเนาะ อย่าสิติงคิงไหม อยู่ซื่อๆ โอเค เห็นเป็นเลขอย่างคะ สองตัวมาแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นอีกตัวหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวสิซูมให้คักๆ อันนี้เป็นเลขหลักกิโลนะคะ หลักกิโลศาลแม่ฮันนี่ค่ะ พูนหลักกิโลก็อยู่ตะพูเด้อพี่น้อง พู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 อยู่ศาลาพูนอนแอ่งแมงอยู่พู
ขึ้นมื้อนี้ล่ะ
แต่ตอนนี้ยังนอนไง แต่แต่อีกบ่จักนาที อีกบ่จักชั่วโมงนี่ก็จะขึ้นแล้ว สิตั้งปกงก เดี๋ยวมาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะคะ ว่าจะเป็นตัวใด ที่สามมาแล้วค่ะพี่น้อง ตัวที่สามเห็นปะคะ นี่ ตรงนี้เนาะ เก้าหนึ่งศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งศูนย์ เป็นเลขที่แม่น้อมไปขอหลักกิโลศาลแม่ฮันนี่อยู่ฝั่งศาลามานะคะ เลขสามตัวเป็นเก้าหนึ่งศูนย์ คันสิตีกับตีเป็นหกก็ได้ หกเจ็ดศูนย์ อ้าว บ้า มันคือยังมีขีดข้างใต้ บัดนี้เขาว่าเลขศูนย์ บ่แม่นเป็นเลขเก้าซะบ่ เนี่ยนี่ มันคือยังมีขีด ขีดขาดออกไปบ่ เก้าหนึ่งเก้า อ้าวพี่น้องเห็นตัวไหนคะ เนี่ย เห็นตัวไหนเอ่ย คอมเมนต์กันมาได้นะ อันนี้เป็นธูปที่แม่น้อมไปขออยู่ฝั่งโน้นนะคะ อ่า เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์ได้เด้อ เนี่ย หนูว่ามันมีขีดคือจังเป็นเก้าหนึ่งเก้านี่ล่ะ อ่า สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้มันๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เพิ่นมาร้องเพลงให้แม่ฮันนี่ฟังสามเพลงแล้วนะ ได้เลขสามเก้าสี่แล้วก็หนึ่งห้านะคะ อ่า ให้มันๆเด้อค่ะ ได้โชคได้ลาภจะได้กลับมาอีก สิได้มาร้องเพลงให้เพิ่นฟังอีก
โอ้เป็นจังบุญจังคุณเด้อ
ค่ะ เผื่อ เอฟ ซี สิถึกน้ำกัน ค่ะ
สาม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ งวดนี้ เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์เด้
อ่ามาจากกาฬสินธุ์อ่าอายิบมาอีก
อ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภ โอ้ย ได้เลขเก้า ตัวแรกเป็นเลขเก้าเด้อ
อ่าหยิบอีก
นั่น เก้าสี่ออกแท้ๆ อ้าว เก้าสี่นะคะ
อ่าได้สามตัว
ค่ะ เก้าสี่สาม อ้าว ได้เหลือสองตัว อ้าว เก้าสี่สามนะคะ ขอให้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านไหลเข้ากระเป๋าพ่อแม่พี่น้องเด้อ